ตอนนี้ก็ได้จาริกมาที่วัดบ้านห้วยทราย ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นวัดที่อาตมาภาพครั้งเป็นสามเณรได้มาพักศึกษาเล่าเรียนที่วัดแห่งนี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อครั้ง สิบสี่ ปีที่แล้ว ก็ได้มาบวชสามเณรที่วัดแห่งนี้ และก็ได้มาเอ่อเที่ยวจาริกธุดงค์ในครั้งนี้เพื่อที่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่ท่านผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วก็ดี หรือได้มาระลึกถึงคุณงามความดีของญาติโยมทั้งหลายที่ได้เคยอุปถัมภ์และเคยอุปถากในครั้งเป็นสามเณรนั้น เพื่อมาตอบแทนอุปการะคุณทางด้านจิตใจ ให้แก่ท่านญาติโยมทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และวันนี้อาตมาภาพก็จะได้เดินทางจาริกจากที่นี่หลังฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะได้เที่ยวจาริกไปยังบ้านป่าไร่ บ้านนาปงป่าไร่ หนองเม็กนามน และเพื่อที่จะเดินทางขึ้นไปที่ภูสาดอกบัวไปพักที่นู่นในวันที่ ยี่สิบเก้า และเดินลงภูสาดอกบัวในวันที่ สามสิบ ถึงวัดบ้านสูงยางเป็นลำดับสืบต่อไปนั้นขออนุโมทนาแด่ทุกท่านที่มีใจเป็นบุญกุศลได้อุปถัมภ์อุปถากได้ทำบุญตลอดระยะการเดินทางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันนี้ขอแผ่บุญแผ่กุศลไปยังผู้มีพระคุณทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดกาลนานเทอญ